อุ้ยอุ้ยซ้ายก็มีระวัง
ร้อยก็แตก
น้องหนึ่ง ภายน็อก
นัดเดียวสวย
แล้วสองตัวข้างหน้าสองตัวข้างหน้า
เอสแล้วฮอก
กระสุนมันหมดเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ติดเลย
ติดต้นไม้เนี่ย
อ๋อติดต้นไม้
นั่นแหละ
มันเอาโกสสี่ตัวเลยเฮีย
ใช่ต้นไม้มันมันไม่ทะลุนะ
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
จริงๆควรทะลุนะ
สวัสดีครับทุกคนก่อนที่เราจะไปอีกหนึ่งเป็นใหม่ของซีซั่นห้านะครับเราแวะมาดู Krig six กันก่อนนะครับใน patch นี้นะครับที่เพิ่งอัพซีซั่นห้าเข้ามาเนี่ย Krig six ก็ต้องบอกเลยว่าก็ยังเป็นอันดับหนึ่งใน เอ อาร์ อยู่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเรื่อง recoil แล้วก็ damage ของมันเนี่ยยิงใครก็สบายครับเพราะว่ามันนิ่งมากๆนะครับถึง damage จะไม่ได้แรงเวอร์นะครับแต่ว่าความนิ่งของมันเนี่ยทำให้โอกาสยิงชนะนะครับสำหรับการวัด เอ อาร์ แบบหนึ่งๆนะเยอะมากนะครับสำหรับปืนนี้โอเคมามาดูของแต่งที่ผมใส่ในเซตนี้กันเลยนะครับบาเรลผมใส่เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับเพราะว่ามันบวกระยะ damage มากที่สุดแล้วก็ได้ recoil control มาครบเลยนะครับมันจะทำให้ปืนเนี่ยเป็นปืนที่ no recoil ได้เลยนะครับแล้วก็ muzzle นะครับเป็น agency suppressor ตัวดีตัวเดิมครับใส่เสมอตัวนี้ <laughs> แทบทุกปืนต้องมีนะครับจริงๆผมก็อยากให้มันแบบปรับเรื่องอ่า stat ของแต่งบ้างนะแบบอยากไปใส่พวกแบบว่า compensator ที่แบบว่ามีแบบระยะ damage บ้างนะครับเบื่อเก็บเสียงละแล้วก็ under barrel นะครับเป็น field agent grip นะครับช่วยคุมปืนเนี่ยสามชิ้นนี้นะครับจะทำให้ปืนเนี้ย no recoil เลยครับแล้วก็กระสุนนะครับเป็นหกสิบนัดแล้วก็ optic คูณสามนะครับโอเคของแต่ง Krig six ไปอย่างรวดเร็วประมาณนี้เลยนะครับปืนนี้ใครจับก็ยิงสบายยิงง่ายครับมันโกงมากๆใน patch นี้นะแล้วก็ช่วงนี้นะครับใครอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรก็ช่วยในคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอ่า Tec ไนน์ของ เอส เอ็ม จี ซีซั่นห้าก่อนนะครับแล้วก็คลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวก็จะค่อยๆตามอ่านคอมเมนต์แล้วก็ลองไปเล่นดูนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมตามมาดูผมไลฟ์สตรีมเหมือนเดิมนะครับใน Twitch ที วี ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลยแล้วก็สตรีมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกในเพจกับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ
มีคนลงช้า
โคตรจะเอ๋อไอ้เหี้ยผมไม่ได้ฮอ
เจ็บ
แคนใหม่ว่ะแคนนี้ไม่เคยเจอเลยว่ะ
ไม่มีคนลงอีก มันอยู่บนนะ เนาะ
ไป
เฮ้ยฮอไม่มีเกาะตายแน่ โอ้โหปืน โดนลูกโม่ฮอโดนลูกโม่ชัวร์ ปับ อุ้ยนัดเดียว <laughs> โอ้ยใครยิงกูเนี่ยเรียบร้อย
บอย
<laughs> ผมเอาลูกโม่สอยฮอแม่งเลยยิงเป็นลูกโซ่เหมือนในหนังแบบ spy ที่แบบเอาปืนมาต่อหัวจอกันอะเนี่ยคือการคือคือการอู้ให้เพื่อนฟาร์มดูเงินเพื่อนดิครับโอ้โหซื้อโหลดได้ชิวๆถึงผมตายเพื่อนก็ชุบได้เป็นไงคุกใหม่อะบ้านผมบอกให้แน่แหละ
มีกล่องกระสุน มีกล่องเกาะนะ
ไม่ใช่เก่งนะเพราะว่ามาบ่อย เอาก่อนหนึ่งใบ
นี่ครับผมมีให้ห้าใบเดี๋ยวนี้
มียูป่ะ
จะรอฮอก เขาไปไหนอะ
นะ
อ๋อฮอกอยู่นี่โอเคผมคิดว่าฮอกบินเสาไฟฟ้าอยู่
นี่ไง <laughs> ข้างหน้าอยู่ตรงไหนบ้างวะเฮ้ยข้าง
<laughs> กดยู
เฮ้ย
หลังก็มี เฮ้ยหมี
ข้างหลังสามตัวเลยวะ
จัดมัน หนีลงเด้ เออเออ ผมตันให้ในบ้านนั้นอะ ไม่โดน
รีเช็คนี่ก่อน
ไปเลย
บอกว่า
ข้างบนเจ็บละข้างบนเจ็บละ
ชื่ออะไรวะเนี่ย
บ้านบ้านบ้านยิงบ้านยิง
แว็ก
เดี๋ยวมา โอ้ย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 คมก็ต้องทีมสุดอยู่วะ อุ้ยเฮียโคตรเยอะเลยเหมียวเฮียแล้ว ผมดึงเป้าสุดอะผมบอกเลย
โดนตันพี่
ไม่ใช่ที่เดียวแล้ว
เจ็บละเหลือข้างๆบ้าน น็อก
บรูซลี ไอ้รถจะพังแล้วอะ
ตีหนึ่งครับตรงผมตีหนึ่งครับ
ให้มันเงยขึ้นมายิง เพราะว่าเราคมกว่า
เห็นแล้ว
วันช็อต
ข้างหลังผมเข้าตัวหนึ่ง อีกหนึ่ง
อ๋อมันวิ่งหนีมาร์กมาเลย
แมนฮัน เอารถใหม่รถใหม่ไอ เอส ซี บี พังละ
มอไซค์
งงกับของแต่งเลเซอร์ยิงไกลปลายปืนยิงรัวนั่นเลยเด muzzle ที่ทำให้ปืนเป็น full auto ได้ งงไหมผมก็งงกันดูได้ โอ้โหกูสวยอีกแล้ว โอ้ fuck this guy
โอ้วันช็อตไอ้เหี้ย
ขึ้นปุ๊บผมล่วงเลยเฮีย
ไอ้เรื่องมันเลยเมื่อกี้ใครขึ้นมอไซค์อ่ะ
อ่า หมดละ
ผมผม
เออ
แล้วก็
เอาผมพาไปเอารถ
นี่นี่นี่มีคนยิง
จับมอไซค์นี่ตายทุกรอบ
พาไปเอารถกัน มีเอารถไปรับเพื่อนนะเอารถไปรับเพื่อนนะ
ผมว่าไป
เฮ้ยมันปาโหลดอยู่เพิ่งลง
กดยูให้ครับ ได้แต่ว่าชัด
ติดอะไร
ติดต้นไม้เนี่ย
อ๋อติดต้นไม้
นั่นแหละ
มันเอาโค้ดสี่ตัวเลยเฮีย
ใช่ต้นไม้เนี่ยมันก็ทะลุนะ
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
จริงๆควรทะลุนะ เฮ้ยแป๊บนึง
มีอีกตี้นึงนะครับข้างใน
หน้าใช่โอเค
ยืมรถแป๊บ
ใครมียูฝากกดหน่อยเลย
โทษครับโทษครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่คนนึง
ไอ้ผมขึ้น
คนไทยครับพี่คนไทย Chinese อีด็อกเตอร์อีกอะ
เฮ้ยจะแตกแล้ว
อ้าวกระสุนหมด กระสุนหมดต่อหน้าเลย
มันสองตี้อยู่นะครับ
ผมมีแอดแวนผมมีแอดแวน
สวย
นั่นแหละ
ก็ที่หมีตามแม่งวิ่งเป็นวงกลมเลยอะ
เฮ้ยมันเข้าประตูแดง มันเข้าประตูแดงหมดเลย ไปครับผม
Let's go
ไปไปไป let's go
แล้วปักปั๊มปืนหนัก
เนี่ยเวลาเข้าไปแล้วมันให้เลือกอีกสิบประตูอะ
ปั๊มปืนหนักตายหมด อ๋อ
โอ้มันเปลี่ยนใหม่แล้วหรอวะ
เนี่ยแม้มันให้เลือกอีกอะเรา ไปสุ่มมานี่แล้วกันไป อันนี้ใครมิลลี่เหรอมิลลี่
มิลิมิลิมิลิ หา
ไปไม่
เฮ้ย
ตี้เก่าเฮ้ยเอ้า
รอไม่รู้สึกเลย
ไอ้เหี้ยเทซาส
โอ้สวยว่ะ โอ้สวยว่ะ
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะคิดว่าเอเปกไอ้เหี้ยคิดว่าเล่นบอลบอลคลี่
ขอไปเอาโลเวอร์เล่นเอาสิบล้อไปเลยนะทุกคน
จะเต็มซะด้วย
อยู่อยู่อะไรไหม
patch ใหม่ที่ทำให้เราว้าวนะครับคือประตูแดงที่สามารถเลือกที่ว้าวได้โอ้โห
อยู่ให้ก่อน
น่าจะเปิดน็อกตัวนึงได้ผมผมผมน่าจะเปิดน็อกตัวนึงนะ
ชื่ออย่างอิน ให้มันเล็งมา
เฮ้ยข้างบนยิงมา
มันเล็งมาเข้าแล้ว
อยู่กับผมไม่แตกผมบอกเลยไม่มี
มันอยู่ฝั่งผมหมดเลยอะ
เราเปิดน็อกให้เดี๋ยว
ฝั่งผมแค่ตัวเดียวฝั่งนั้นสามตัวนะ
เฮียไม่โผล่ว่ะเอ้า
เฮ้ยผมโดนเช็คแป๊บนึงนะว่ามันอยู่ฝั่งไหนมั่งเฮ้ยเยี่ยมเหมียวอ่ะ
แก๊ป
ดาวดาวดาว
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปถมฝั่งนู้นละ
มันตันสวนมามันตันสวนมา
เฮ้ยโดนอะไรวะเฮียทีเดียวระเบิดตาย
น้อยอีกหนึ่งน้อยอีกหนึ่งข้างบนเลยสองตัวครับสองตัวสองตัว อีกตัวหนึ่งตัวหงไม้ให้ละตัวหงไม้ให้ละ
ผมโดนไม้อ่ะทำไมมันมันไม่มีให้กดนั่ง
ดีมากเลย
ทำไมมันไม่ซ้ำท่านหมีมาซ้ำผมทำไม
ไม่เกาะแตกสักตัว
เราไปกันเดี๋ยวป่ะ
ต้องกดมา
เรารถไปเก็บโหลดได้อยู่นะ
มากดสุดจอยเลย
รถไปเก็บโหลดได้อยู่นะเนี่ยมีสิบล้อสองคันนะผมไปเอา
ไป
เอ ที วี ผมจะไปเก็บโหลดอ่ะผมจะเอาโหลดอ่ะ
อันนี้เอาไงจะเล่นไงครับ อ๋อโอเคโอเค
ผมไปชิมลางให้ว่าทางโหลดนั้นมันปลอดภัยหรือเปล่า นะ ไอ้โกดังที่ผม mark อ่ะมันยิง อุ้ยเฮียโอ้โห เก็บยากอยู่ ต้องเอาสิบล้อมาบล็อกอ่ะ มาแตกตัวหนึ่ง
ผมตรงให้อยู่
น้องหนึ่งน้องหนึ่งห้าวห้าวน้องหนึ่งห้าวน้องหนึ่ง
ผมดูซ้ายให้
ห้าวน้องหนึ่ง น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง go go go
ตรงไหนล็อกโกดังมาร์กเหรอ
ข้างในโกดังครับข้างในโกดัง
เฮ้ยเดี๋ยวเอง
โคตรหมดเลยเหรอ
โอ้โหเฮียแม่งปืนโคตรดีดเลย <laughs> ไอเดียนโคตรดีดอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
<laughs> ดีดแบบโอ้โห
ตรงอยู่ตรงฮอ
มาร์กตกใจเลยเมื่อกี้
เหลือตัวหนึ่งตรง shop นะครับตีนี้ตายสามแถวแถว shop เนี่ยผมโดนให้ผมโดนให้ไอแถวที่ใครขับโรเวอร์อ่ะแถวเหมียวอ่ะตอนมันยิงผมมาตอนผมวิ่งเข้าเนี่ย ในคอรี่อ่ะนี่ไง เฮ้ยเหมียวกับเหมียวก็มีกับเหมียวก็มี
มันมีโกสสักตัวไหม
มันไม่โกดเลยครับ ผมไปช่วยผมไปช่วย มีอีกตัวหนึ่งอ่ะตรงเนี้ย อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนหลังคาปะ ตายปะ
เขาพูดว่าไอ้เหี้ยเอ้ยพูดอย่างเงี้ย
แล้วก็ตึกเนี่ยหายไปไหนไม่รู้
เฮ้ยผมหาตรง
เขาใช่เขาไม่โหด
เฮ้ยเอา หน้าผมมันชุบ
เอาขึ้นบันไดไม่ได้วะ
หน้าผมหน้าผมหน้าผมตามมาหน่อย โอ้โหมึงชุบตรงนี้เลยวะ
เขาต้องเคี้ยวมาบอเดี๋ยวมาแกล้งเดี๋ยวเดี๋ยวมาแกล้งเขาดีกว่า
บอลตี้เราเป็นตี้ที่ดักโหลดผมอะบอลตี้เราอะเฮ้ยหลังมีว่ะมาร์คเราเคลียร์หลังกันปะ
ได้ครับไป มันไปทางนี้เรา
ตันไปให้
โอ้โหเฮียมายิงไม่โดนเลย สวย
ยิงยากจริงเทคนายนะ ปืนใหม่มีแต่ปืน hard mode เหลือเชื่อวะ
สวยงาม
ตรงนี้อีกสี่คนมาร์คเขียว
กลับไปหาห้าร้อย
โอ้ยเฮียใส่ไม่ติด
ให้ให้มันวิ่งมาผมยิงได้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วหน้าผมเลย
กดกดให้หน่อยกด
คนละตัวคนละตัวอีกตีหนึ่งครบสี่
กดอยู่ให้หน่อยมาตรงนี้สี่ใช่ฝากกด
มาเขียวมาเขียว
เดี๋ยววิ่งไปไม่ถึง
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ยเหี้ยขึ้นบันไดไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไว้แล้วไว้แล้ว
ก็แตกตัวหนึ่งก็แตกตัวหนึ่ง
น้องหนึ่ง ไม่หนึ่งน้องสองน้องสาม
มาเขียวตัวท้ายมาเขียวมาเขียวยังไม่น็อก เฮ้ยอยู่ในโกดังซ้ายมือ ไว้ หมดแล้ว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 
ห้าตาย
ผมเก็บบาตี้แล้วนะ ไม่น่าได้แล้วมั้ง
ข้างบนหัวเรามีนะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่บนหัวไป
ข้างบนยิงเห็นละ
จะบล็อกหลังมัน
เหงาอีกเหงานี่แหละเหงา
นอกบ้านนอกบ้าน
เฮ้ยผมโดนยิง
น้องหนึ่ง สองสอง ในบ้านตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่งแท็กให้เราแท็กให้เราในบ้าน
โดนตันอีก โดนตัน
มันวิ่งรอบบ้านหรืออะไรวะ
ข้างนอกยิงข้างนอกยิง ไว้
สวยงาม
เรามีรถสองคันอ่ะมาช่วยขับอีกคนไหม
ตรงนี้ตายยังไง
ขับขับรถฉีกหน่อยก็ได้นะ
ผมรถดูซ้ายฮะ ตรงนี้มีศพนะในป่าป่าศพเยอะ
มันอยู่ข้างบนแหละ มันอยู่ข้างบนนี่แหละ
เป็น ยู เอ วี ผมว่าในคอรี่อาจจะเหลืออีกเศษตีหนึ่งวะถ้าในป่ามีน่าจะ โคตรจะตริม
แม่งใครเหรอในป่านี้ไหมแบบ
ไม่นะไม่เห็นเลย
ไม่มีเลย
ในป่าน่าจะพุ่มเดี๋ยววงวงต่อไปมันกลับเข้าเมืองอ่ะเดี๋ยวก็เจอพวกป่าใช่ครับคลิกซิกคือที่สุดของความนิ่ง นะครับ damage ไม่ damage ไม่แรงแต่ว่านิ่งๆมันเลยแบบ ยิงเข้าทุกนัดเลยแม่งโหดจัดเลยครับ
เฮ้ย ทิ้งฮอแม่งเลย
ทิ้งรถด้วยคน เฮ้ย โหนายไม่อยากโดนทิ้งเหรอนะโอ้โห รถไฟเบี้ยวเนี่ย
เนี่ย
เอาท้ายท้ายท้ายเฮ้ยมันนิ่งเกิน พวกก็นิ่งเกินผมบอกเลย ผมจะไล่ขอบวงเรื่อยๆ เพอเผลอตรงที่เราเอาฮอมามานอนติ่มก็ได้นะเว้ย เฮ้ยผมเจอหลัง
ไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ตียังไม่ลดเพื่อนมันอยู่แถวผม กับผมกับผม เหลือตัวสองตัวสองตัว
ไหนวะ
ในนี้หรือเปล่านะ
ผมว่าในคอรี่ป่ะ
โดนหยอก
<laughs>
หาย
คอรี่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวผมไปไล่ป่าให้อีกทีนึง ผมมีโทฟี่ละ เฮ้ยยังอยู่ป่าอยู่ป่าจริงด้วยอยู่ป่าจริงด้วย
โหเราเราหมด
ไอ้
เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์แล้วเคาน์เตอร์แล้วลงมา
ได้แล้ว เราอยู่ข้างล่าง
เออ
เคาน์เตอร์แล้วต้องลงมา เอาหมดติด
<laughs> อยู่ป่าจริงด้วย
เออ อดได้เลยรอบนี้อะไรครับเนี่ย
<laughs> แม่งนอนโคตรชิลอ่ะ
แต่บินฮอมองไม่เห็นเลย
แม่งนอนป่ากันเนี่ย
ไม่อยู่อย่างนานอ่ะ
โอ้ยยี่สิบสามว่ะ ยี่สิบสามสวากี้ คลิกซิกมันแบบอ๋อสุดยอดความโค้ง
มันใช่ฮะมันแบบ